สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ ก็อันนี้จะเป็นรอบที่ 2 นะคะ คือ part ที่ 2 ของวันนี้นะคะ กล่องแรกนะคะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นชื่อลายนะคะ ก็สั่งไปเป็นกระเป๋าดินสอแบบ2ซิปนะคะ ลายแมวจี้นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็เป็นโมนิแมวน้ำนะคะ2ชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดมหาสารคามค่ะ ก็เป็นกระเป๋าฮูลูไซส์ใหญ่นะคะ ลายโปเกมอนนะคะ กับลายมินเนี่ยนนะคะ2ใบ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวงกุญแจปฏิทินนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ เป็นมันฝรั่งสีนะคะ1ชิ้น ไอติมโคนวิปครีมนะคะ กับปังหน้าแมวค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครนายกค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ เป็นโดนัทคิตตี้นะ1ชิ้น แล้วก็เป็นซาลาเปาจุกเหลืองนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดแพร่ค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ เป็นนี่ค่ะ ไอติมโคนวิปครีมนะคะ1ชิ้น แล้วก็แพนเค้กนะคะ หน้าหมูกับปังหน้าแมวค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนนทบุรีค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นมีเดียมบันโปเกมอนนะคะ แล้วก็ไอติมโคน2ชั้นนะคะ ไอติมโคนอ้วนนะคะ มินิบันธรรมดา แล้วก็ปังหน้าแมวค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ เป็นจัมโบ้บันเหลืองนะคะ1ชิ้น ไข่ฟูจินะคะ แล้วก็มีเดียมบันโปเกมอนค่ะ เต้าหู้เหลี่ยมนะคะ แล้วก็เป็นปังหน้าแมวค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดลำปางค่ะ ก็จะมีเป็นสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่จัมโบ้นะ1ชิ้น แล้วก็เป็นนี่ค่ะมันฝรั่งสีนะคะ กับซาลาเปาจุกเหลือง แล้วก็เป็นพวงกุญแจปฏิทินนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดลำปางค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ เป็นจัมโบ้แพนด้าบันนะคะ2ชิ้น แล้วก็เป็นแตงโมนะคะ มีเดียมบันโปเกมอนนะคะ2แล้วก็มันฝรั่งสีนะคะ อีก2ชิ้นค่ะ ก็อันนี้จะเป็นเต้าหู้เหลี่ยมนะคะ1แล้วก็พวงกุญแจปฏิทินนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดขอนแก่นค่ะ ก็อย่างแรกนะคะเป็นแอปเปิลทองนะคะ1ชิ้น แล้วก็ดันกินโดนัทนะคะ มันฝรั่งสี นี่ค่ะเต้าหู้เหลี่ยม แล้วก็เป็นลูกพีชไซส์เล็ก อันนี้จะเป็นพวงกุญแจปฏิทินนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นกล้วยยืดนะคะ กับกล้วยนะ แล้วก็จะมีเป็นปังปอนนะคะ หน้าปอมปอมข้าวเกรียบยืดนะคะ แล้วก็พวงกุญแจปฏิทินนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดปทุมธานีค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นเงินทอน แล้วก็จะมีเป็นมินิค้าแบบไปนะคะ1ชุด แล้วก็นี่ค่ะ เต้าหู้เหลี่ยมนะคะ1ชิ้น โมนิแมวน้ำนะคะ แล้วก็เป็นพวงกุญแจปฏิทินค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นแอปเปิลทองนะคะ1ชิ้น แล้วก็โดนัทเฮลโลคิตตี้นะคะ1มะม่วงนะคะ แล้วก็จะมีเป็นนี่ค่ะครีมพับนมนะคะ แล้วก็แอปเปิลค่ะกับสตรอเบอรี่นะคะ ลูกพีชไซส์เล็กค่ะ บิสกิตคิตตี้ แล้วก็เป็นปังหน้าแมวนะคะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจปฏิทินค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดระยองค่ะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นกล้วยนะคะ1ชิ้น แล้วก็มันฝรั่งสีนะคะ มีเดียมบันโปเกมอนค่ะ ปังแผ่นไซส์มีเดียมหน้าคาบินะคะ แล้วก็เป็นนี่ค่ะกูเดทามักไส้ไหลกับเงินทอนนะคะ ข้าวเกรียบยืด ลูกพีชไซส์เล็กนะคะ แล้วก็ปังหน้าแมวซาลาเปาจุกเหลือง แล้วก็อันนี้จะเป็นสติกเกอร์นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดภูเก็ตค่ะ ก็อย่างแรกนะคะอันนี้จะเป็นเงินทอนแล้วก็จะมีเป็นกระเป๋าหูรูดนะคะไซส์เล็กนะลายมิกกี้เมาส์ค่ะ แล้วก็เป็นแอปเปิลนะคะไซส์ใหญ่ค่ะ1ชิ้น กล้วยนะคะ1แล้วก็เป็นปังปอหน้าปอมๆนะคะ กับดันกินโดนัทนะคะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจปฏิทินค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็เป็นนี่ค่ะมินิค้าแบบไปนะคะ ค่ะไปกับราคามีเดียมนะคะ1ชุดแล้วก็ซาลาเปาจุกเหลืองนะคะ ไอติมโคนวิปครีม แล้วก็พวงกุญแจปฏิทินนะคะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็ตรงนี้เป็นชื่อลายค่ะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นลูกพีชนะคะไซส์เล็กนะ2ชิ้นค่ะ แล้วก็เป็นนี่ค่ะหัวเห็ด2ชิ้นกับซาลาเปาจุกเหลืองนะคะ อีก2ชิ้น อันนี้จะเป็นพวงกุญแจปฏิทินนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครปฐมนะคะ ก็อย่างแรกนะคะเป็นกระเป๋าดินสอแบบซิปใหญ่นะคะลายสติชแล้วก็โคมไฟคริสตัลนะคะ อันนี้จะเป็นลายโปเกมอนมินินะคะค้าแบบไปนะคะ2ชุดค่ะ แล้วก็เป็น นี่นะคะ โมนิแมวน้ำนะ10ชิ้นเลยนะคะ นี่นะโมนิแมวน้ำนะคะ แล้วก็จะมีเป็น โดนัทนะคะราดซอสนะไซส์เล็ก2ชิ้นค่ะ กับ ไอติมโคนอ้วนนะคะ นี่นะคะ เป็นแบบไอติมโคนอ้วนนะ แล้วก็จะมีเป็น หมวกคริสต์มาสนะคะกับสติกเกอร์ แล้วก็พวงกุญแจปฏิทินค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ก็เป็นโคมไฟคริสตัลนะคะลายโปเกมอนนะคะ1แล้วก็เป็นกล้วยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเงินทอนนะ นี่ค่ะ แล้วก็เป็นพวงกุญแจปฏิทินนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดจันทบุรีนะคะ นี่นะคะก็อย่างแรกนะเป็นปังปอนนะคะ หน้าปอมปอมปุรินค่ะแอปเปิลนะคะไซส์เล็ก แล้วก็บิสกิตคิตตี้ค่ะ กล้วยนะคะ เต้าหู้เหลี่ยมนะคะ2ชิ้น แล้วก็ซาลาเปาจุกเหลืองนะคะ 4 ชิ้นค่ะ แล้วก็มีเป็นลูกพีชไซส์เล็กนะคะ 2 ชิ้น แพนเค้กนะคะ น่าตลกนะ โดนกัดนะคะ 3 ชิ้นค่ะ แล้วก็มีเป็นขวดนมนะคะไซส์เล็ก ปางหน้าแมวนะคะ อีก 3 ชิ้น แล้วก็เป็นหมวกคริสต์มาสนะคะ นี่นะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง 21 คนมากๆเลยนะคะ